สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับดิฉัน Ami ครูสอนหมอดูตาทิพย์พลังตัวเลขพญานาคราชและไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ระหว่างวันที่ 15 จนถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ การพยากรณ์ในครั้งนี้ค่ะจะมุ่งเน้นนะคะ ดูดาวจรเป็นหลักเลยดาวที่มีการเดินเคลื่อนไหวนะคะ และเป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยค่ะนะคะ การพยากรณ์ไพ่ก็ดีตัวเลขก็ดีค่ะ ถ้าเป็นด้านลบๆพลังงานไม่ดี ตรงนี้เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณค่ะ หากเป็นจุดดีจุดแข็งหรือจุดที่นะคะ เพื่อนๆมองว่าเป็นส่วนที่ดีคล้ายคลึงตรงนี้ก็สามารถเอาไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ไพ่ยิปซีกันก่อนเลยค่ะนะคะ อาจารย์จะดูด้วยกัน7ใบค่ะนะคะ7ใบไพ่ยิปซี7ใบเลือกมาเลยค่ะไพ่7ใบเลยค่ะ7ใบ ค่ะ4 5 6 7ได้ไพ่มา7ใบแล้วนะคะไพ่ทั้ง7ใบโอ้โหถือว่าไพ่ดีทั้ง7ใบเลยนะคะมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยมีไพ่โชคลาภด้วยตกอยู่ในตำแหน่งการเงินพอดีเลยค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่ตัวตนเป็นไพ่ด้านจิตวิญญาณและอารมณ์ความรู้สึกค่ะไพ่ใบนี้สื่อถึงอะไรสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะมักจะมี sixth sense มีลางสังหรณ์มีประสาทสัมผัสที่ดีค่ะไพ่ใบนี้จึงบ่งบอกถึง sixth sense พิเศษสัมผัสพิเศษนะคะนี่คือด้านดีของชาวราศีพิจิกนะคะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงวงล้อแห่งความโชคดีวงล้อแห่งการเดินทางชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์นะคะโดยไพ่ใบนี้มีเกณฑ์นะคะว่าจะได้เดินทางไกลจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษารวมถึงไพ่ใบนี้ยังหมายถึงนะคะสิ่งที่คาดหวังรอคอยไว้มีข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะนอกจากนี้ไพ่ใบนี้ถ้าอ่านถึงความคิดความรู้สึกหมายถึงอะไรช่วงนี้ค่ะมักจะคิดถึง อนาคตค่ะการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอนาคตนะคะสิ่งที่เราคาดหวังให้มันประสบความสำเร็จนะคะไพ่ใบนี้จิตวิญญาณกำลังสื่อสารถึงความสำเร็จ เนื่องจากชาวราศีพิจิกค่ะมักจะเป็นคนที่นะคะตรงไปตรงมานะคะเป็นคนขยันค่ะเป็นคนที่นะคะมีสภาวะความเป็นผู้นำก็ค่อนข้างสูงนะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะบวกด้วยเป็นคนที่ติดรักอิสระนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นมีจิตใจที่ดีงามนี่คือด้านดีๆของชาวราศีพิจิกนะคะอีกหนึ่ง อย่างคือชาวราศีพิจิกเป็นคนที่คิดแบบไหนมักจะพูดไปตามนั้นเลยไม่ชอบเก็บความรู้สึกนี่คือจุดด้านดีๆของชาวราศีพิจิกค่ะฉะนั้นไพ่ใบนี้ค่ะจะบ่งบอกถึง สิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตาของชาวราศีพิจิกค่ะ เรามาเริ่มดูเรื่องแรกก่อนเลย อะไรจะเปลี่ยนแปลง เพราะไพ่ ใบแรกเป็นไพ่วงล้อนะคะชะตาที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะมาดูเรื่องแรกก่อนเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะโอ้โหเรื่องแรกนะคะ เป็นเรื่องที่ดีเลยสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะเป็นด้านของโชคลาภพอดีเลยนะคะ การเงินค่ะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งการเงิน ฉะนั้นชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์มีโชคมีลาภมีเงินเข้ามาค่ะ และไพ่ใบนี้ก็ยังถือว่าเป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงไพ่แห่งวงล้อโชคลาภวงล้อแห่งการเดินทางด้วยนะคะ และก็ถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะไพ่ดีของนะคะไพ่ยิปซีมีประมาณ8ใบค่ะนะคะฉะนั้นไพ่ใบนี้กับไพ่ใบแรกค่ะ ทั้ง2ใบเนี่ยเป็นไพ่ดีหมดเลยนะคะ ฉะนั้นการเงินของชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภลอยนะคะ ได้รับเงินก้อนเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างทำงานค้าขายธุรกิจการค้าลงทุนคุณมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ฟันธงนะฟันธงบ้างนะคะ มาเป็นหมอดูฟันธงบ้างนะ แต่เป็นฟันธงไพ่ยิปซีค่ะนะคะมาดูต่อตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเพื่อนฝูงสังคมมิตรสหายโอ้โหไพ่ใบนี้หมายความว่าไงช่วงนี้มิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมนะคะถ้าเกิดคุณเป็นคนจิตใจที่ดีคุณก็จะเจอแต่คนดีๆเข้ามาเลยเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ คิดดีคิดบวกทำบุญกุศลยังไงเจอแบบนั้นนะคะเราเป็นคนที่นะคะชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นคนอื่นก็ช่วยเหลือตอบแทนเช่นเดียวกันฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ค่ะคุณจะนะคะมีความโชคดีเรื่องมิตรสหายเจรจาต่อรองใดๆประสบความสำเร็จเพื่อนนะคะของคุณค่ะในที่ทำงานก็จะใจดีมากเลยช่วงนี้ทำไมอยู่ๆมาช่วยคุณทำงานนะคะนะคะนี่แหละคือเกณฑ์บุญกุศลนำพาช่วยให้คุณค่ะมิตรสหายจากร้ายกลายเป็นดีค่ะเดือนนี้นะคะใครเป็นศัตรูคุณจะมองคุณเป็นคนดีเลยมีเสน่ห์เลยช่วยเหลือคุณเลยค่ะนะคะเดือนนี้ค่ะฉะนั้นนะคะยิ้มใส่ยามไว้ค่ะคิดบวกไว้ค่ะเพราะคุณจะมีแต่มิตรดีๆเข้ามาเลยนะคะพลังของไพ่ค่ะฉะนั้นนะคะคุณทำการค้าการขายค่ะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำบุญนะคะค่ะโดยเฉพาะหากคุณนั่งสมาธิได้ยิ่งดีค่ะจะเสริมส่งในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายด้วยเพราะคุณทำธุรกิจมันเกี่ยวข้องกับคนค่ะเกี่ยวข้องกับสังคมผู้คนค่ะโดยเฉพาะค้าขายออนไลน์นะคะถ้าหมั่นทำสิ่งเหล่านี้ค่ะไพ่ใบนี้เกิดขึ้นหมายความว่าคุณจะค้าขายสำเร็จโด่งดังเงินไหลมาเทมาค่ะ มาต่อในเรื่องของบุตรบริวารเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยเป็นยังไงโอ้โหดีค่ะมีเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่นะคะปกปักรักษาค่อนข้างดีค่ะฉะนั้นหมั่นสวดมนต์นะคะภาวนาจิตค่ะนะคะแผ่เมตตาให้เทพเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านคุณนอกจากนี้พ่อแม่นะคะ ท่านใดคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ค่ะทำบุญที่ดีที่สุดคือทำบุญกับพระอรหันต์ในบ้านเราค่ะจะเป็นสิริมงคลค่ะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงนะคะ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านพระอรหันต์ประจำบ้านของคุณค่ะจะประทานพรให้ความโชคดีเป็นสิริมงคลกับคุณค่ะนะคะจะให้โชคให้ลาภกับคุณนะคะเรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นค่ะและก็อย่าลืมนะคะไปปรับฮวงจุ้ยที่บ้านใหม่ด้วยค่ะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงนะคะ การปรับพลังงานดีๆค่ะก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาด้วยค่ะมาดูต่อค่ะมาดูในส่วนของความรักความสัมพันธ์ใครโสดอยู่ค่ะโอ้โหมีเกณฑ์เจอคนสูงวัยหน้าที่การงานดีค่ะเข้ามาพูดจาสื่อสารกับคุณค่ะสำหรับใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนบุคลิกดีท่าทางดีคุณค่อยเรียนรู้กันไปค่ะนะคะช่วงแรกๆให้นะคะเรียนรู้ไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งใจร้อนด่วนตัดสินใจค่อยๆเรียนรู้ไปช่วงแรกๆนะคะเพราะไพ่ใบนี้มันจะเข้ามาลักษณะของการเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาไปค่ะส่วนใครมีความรักความสัมพันธ์แล้วช่วงนี้อาจจะมีหลายเรื่องราวที่จะต้องมาแก้นะคะหรือต้องพูดคุยกันค่ะ อะไรที่มีปัญหาคาราคาซังกันค่ะจะได้รับการแก้ไขและชัดเจนขึ้นมากสำหรับคนที่มีคู่รักแล้วสำหรับคนที่แต่งงานไปแล้วค่ะช่วงนี้นะคะคุณสองคนอาจจะมีการตกลงอะไรบางอย่างต่อกันเพื่อความชัดเจนในครอบครัวและจะทำให้ครอบครัวของคุณค่ะผาสุกมากขึ้นและทุกสิ่งทุกอย่างค่ะจะนำพาให้ความรักคุณยั่งยืนและนะคะสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวคุณค่ะนะคะมาดูในตำแหน่งของการงานบ้างสำหรับใครทำธุรกิจการค้าการขายการงานของคุณค่ะเป็นช่วงของการเรียนรู้ ช่วงของการสร้างช่วงของการเติบโตนะคะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงของการนะคะขยายกิจการโอกาสใหม่กำลังจะเข้ามาและเป็นช่วงของการนะคะ ที่คุณอาจจะได้ไปขยายกิจการคุณไปทั่วโลกนะคะสำหรับใครทำธุรกิจการค้าการขายช่วงนี้ค่ะจะเป็นช่วงของการหาข้อมูลหาความรู้การขยายการเติบโตค่ะนะมันจะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆค่ะและการเงินของคุณค่ะมันก็จะเข้าทยอยเข้ามาตาม กำลังความสามารถของคุณค่ะนะคะธุรกิจคุณ ประสบความสำเร็จก็นำพาการเงินมาให้กับคุณค่ะมันจะมาลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะเพราะช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงของการนะคะเขาเรียกว่าขยายการลงทุนขยายนั่นเองนะคะสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการค่ะก็มีเกณฑ์ที่จะมีความก้าวในหน้าที่การงานค่ะผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะก็มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะมาดูไพ่สรุปค่ะไพ่สรุปใบนี้เป็นไพ่ฤาษีสื่อถึงอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ความสงบนิ่งค่ะช่วงนี้จะเป็นสถานการณ์ทุกสิ่งราบรื่นไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรที่เข้ามาคุณแก้ได้หมดเลยบุญบารมีเก่าคุณค่ะปกรักษาคุ้มครองคุณนะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีแต่สิ่งดีๆฉะนั้นใกล้สิ้นปีแล้วเดือนหน้าก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ นะคะต้อนรับปีใหม่ค่ะอย่าลืมไปสวดมนต์ข้ามปีทำบุญทำทานไว้ค่ะเป็นสิริมงคลเปิดรับพลังงานดีๆ สร้างชีวิตใหม่ให้กับคุณในปีหน้าให้เป็นผู้โชคดีค่ะนะคะนี่ก็คือพลังไพ่ค่ะมาดูในส่วนของตัวเลขบ้างค่ะในส่วนของตัวเลขอาจารย์จะมุ่งเน้นนะคะอ่านเฉพาะดวงดาวนะคะดวงดาวที่สำคัญสำคัญที่มีการเดินในเดือนนี้ค่ะนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะในเดือนนี้ค่ะมีดาวที่เดินคือดาวอาทิตย์ดาว อังคารค่ะดาวพระพุธค่ะดาวพระศุกร์ดาว พระเกตุดาวพระจันทร์นะคะส่งผลด้านอะไรมาดูเรื่องแรกก่อนเลยตัวตนของชาวราศีพิจิกโอ้โหนะดาวมาเดินกุมอยู่ในลัคนาของชาวราศีพิจิกพอดีเลยคือดาวอาทิตย์ดาว อังคารดาวพระพุธส่งผลด้านอะไรความคิดสร้างสรรค์ความฉลาดค่ะช่วงนี้คุณจะนะคะชอบการเรียนรู้มากเลยคุณจะขยันเป็นพิเศษจะมีสภาวะความเป็นผู้นำผู้หลักผู้ใหญ่รักเอ็นดูเพื่อนฝูงนะคะช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะมีดาวอังคารดาวอังคารหมายความว่าจะขยันเป็นพิเศษมีนะคะความก้าวหน้าในหน้าที่การงานคุณจะทำอะไรช่วงนี้ค่ะงานที่คุณทำจะเป็นชิ้นเป็นอันนะคะและก็เป็นรูปธรรมคือเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะมันจะไม่ใช่แค่ความฝันและแต่ตอนนี้มันจะสร้างให้เป็นจริงเกิดขึ้นค่ะฉะนั้น ดาวอาทิตย์หมายถึงตัวคุณเองมีนะคะช่วงนี้จะมีสภาวะอยากเรียนรู้นะคะและก็เฉลียวฉลาดเป็นพิเศษเลยนะคะและก็นะคะดาวอาทิตย์หมายถึงอำนาจชื่อเสียงเกียรติยศโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวนะคะกับชาวราศีพิจิกค่ะนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวอาทิตย์ให้สังเกตดาวอาทิตย์คือพระอาทิตย์นะคะสาดไปทั่วโลกใบนี้ค่ะนะคะทุกคนต้องอาศัยแสงสว่างขาดแสงไม่ได้เลยนั่นหมายความว่าตัวคุณเองจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะอำนาจวาสนาบุญเก่าเกื้อหนุนส่งผลชื่อเสียงเกียรติยศ คนนับถืออำนาจบางทีอาจเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยใครเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงเกียรติยศค่ะใครค้าขายธุรกิจของคุณค้าขายออนไลน์จะโด่งดังเป็นพิเศษมีดาวพระพุธดาวพระเกตุและดาวนะคะ ดาวมฤตยูค่ะส่งผลเรื่องความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายออนไลน์ค่ะนะคะถ้าใครทำงานเกี่ยวกับออนไลน์จะประสบความสำเร็จสูงนะคะนอกจากนี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะนะคะไปต่างประเทศต่างถิ่นแล้วร่ำรวยรุ่งเรืองด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยมีดาว พระเกตุหมายถึงต่างประเทศต่าง ต่างถิ่นทางไกลค่ะ ก็จะส่งผลด้านดีต่อธุรกิจและตัวของคุณเองเลยนะคะ อันนี้ก็คืออิทธิพลของดาวค่ะที่ส่งผลต่อชะตานะคะ ที่เล็งมาที่ชะตาชีวิตของชาวราศีพิจิกค่ะนอกจากนี้ค่ะดาวพระพุธยังหมายถึงนะคะ การพูดการจาค่ะจะประสบความสำเร็จการพูดการจาทำเงินให้กับคุณค่ะพูดแล้วรวยพูดแล้วสำเร็จค่ะนี่คืออิทธิพลดาวพุธจะหมายถึงการพูดแล้วหมายถึงออนไลน์เทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ สื่อพิมพ์ต่างๆค่ะนะคะโซเชียลมีเดียออนไลน์ได้หมดเลยฉะนั้นหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเหล่านี้รวมถึงชื่อเสียง นะคะก็จะมาในช่องทางเหล่านี้เช่นเดียวกันค่ะนี่ก็คือนะคะลัคนาของคุณค่ะที่มีดาวกุมอยู่ในช่วงของเดือนนี้ค่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับตัวตนมาดูเรื่องงานเรื่องเงินความรักกันค่ะเริ่มตั้งแต่เรื่องแรกคือเรื่องงานก่อนเลยค่ะ กัมมะค่ะดาวแห่งกัมมะค่ะมีดาวพระศุกร์นะคะนะคะกุมอยู่และก็มีดาวอาทิตย์กุมอีกตรงกันเลยกับดาวอาทิตย์ที่เดินมากุมลัคนาของคุณค่ะส่งผลด้านอะไรส่งผลเรื่องการงานของคุณค่ะนะคะที่นะคะคุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้นขยายกิจการนะคะใครทำธุรกิจการค้าการขายมีโอกาสนะคะมีโอกาสงานใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะและก็มีเกณฑ์ขยายกิจการนะคะไปถึงต่างประเทศทางไกลค่ะเพราะมีดาวราหูเล็งมาที่กัมมะการงานนั่นหมายความว่ามีเกณฑ์ที่งานของคุณจะมีชื่อเสียงเกียรติยศไปทั่วโลกหรือต่างประเทศขยายไปต่าง นะคะต่างถิ่นทางไกลนั่นเองนี่คืออิทธิพลของราหูบวกกับพระเกตุค่ะส่งผลด้านดีต่องานและธุรกิจของคุณค่ะนะคะฉะนั้นงานค่ะมีเกณฑ์สำหรับใครค้าขายนะคะ มีเกณฑ์งานคุณจะมีโอกาสใหม่มีเกณฑ์ขยายกิจการไปทั่วโลกค่ะนอกจากนี้ค่ะถ้าเกิดคุณทำงานต่างประเทศ ต่างถิ่นจะประสบความสำเร็จนะคะหรือรุ่งเรือนนะรุ่งเรืองเป็นพิเศษค่ะสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์นะคะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของงานนะคะอาจจะได้ถึงขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือย้ายงานกันไปเลยค่ะนะคะนี่ก็คือเรื่องของงานค่ะมาดูต่อค่ะนะคะมีดาวอะไรที่โยกหรือเกี่ยวข้องกันบ้างนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณค่ะมี แน่นอนค่ะดาวพระศุกร์ตกอยู่ในหุ้นส่วนด้วยฉะนั้นมีเกณฑ์ที่คุณจะมีหุ้นส่วนใหม่หรือขยายกิจการแล้วไปร่วมทุนกับคนอื่นนะคะในต่างถิ่นทางไกลค่ะประสบความสำเร็จสูงค่ะนี่คือปัตตานีคือหุ้นส่วนและยังหมายถึงคู่ครองด้วยค่ะนะคะโยงใยเกี่ยวกับงานคุณด้วยฉะนั้นคุณอาจจะคู่ครองอาจจะมาช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์ในการทำงานของคุณก็ได้หมดเลยหรือตัวคุณกับคู่ครองย้ายตัวเองไปอยู่ต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศร่วมกันหรือมีธุรกิจร่วมกันก็ได้ค่ะแล้วก็นำพาให้ประสบความสำเร็จค่ะนี่คือดาวที่มันโยกหรือดาวที่มันเกี่ยวเนื่องกันค่ะนะคะมาดูต่อค่ะนอกจากนี้ค่ะมาดูในเรื่องของงานแล้วมาดูเรื่องความรักความสัม มาดูเรื่องโชคลาภก่อน โชคลาภการเงินค่ะ โชคลาภการเงินของชาวราศีพิจิกนะคะ มีนะคะ ดาวกดุมะเป็นดาวการเงิน ดาวการใช้จ่ายนะคะ มีดาวพฤหัสนะคะ และดาวพฤหัสค่ะนะคะ เกี่ยวข้องกับอริอยู่ด้วย และตกราชาโชคนะคะ ส่งผลด้านอะไร ส่งผลนะคะ ชื่อเสียงเกียรติยศส่งผลนะคะความโชคดีนะคะ จากอะไรบุญเก่าเกื้อหนุนค่ะ ทำให้คุณค่ะ ได้รับโชค2เด้งค่ะนะคะ เพราะมันเป็น ดาวแห่งราชาโชคนั่นเอง ฉะนั้นช่วงนี้คุณค้าขายประสบความสำเร็จทำเงินทำทองให้แล้วได้โชคอีกเด้งหนึ่งเป็นราชาโชคให้กับคุณด้วยค่ะนะคะ ฉะนั้นจากบุญเก่าเกื้อหนุน ฉะนั้นมีเกณฑ์มีเงินเข้ามาหลากหลายทางนะคะ มีทั้งลาภลอย มีทั้งเงินก้อนจากการ นะคะ จากการทำงานของคุณจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์โอกาสต่างๆที่เข้ามาหาคุณค่ะ และนะคะพอเงินงานเข้ามาดีก็มักจะมีคนที่ อาจจะแอบนะอิจฉาคุณเล็กๆค่ะให้คิดบวกไว้ค่ะหมั่นทำบุญทำทานไว้ค่ะนะคะเป็นเรื่องปกติเพราะอาจจะมีคู่แข่งบ้างนะคะงานคุณจะโดดเด่นค่ะก็อาจจะมีคู่แข่งแต่ไม่ต้องห่วงค่ะยังไงคุณก็อยู่ได้ค่ะบุญเก่าเกื้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะนอกจากนี้ค่ะนะคะดาวการเงินของคุณยังเกี่ยวข้องกับราหูอีกนะคะภพ ปุตตะค่ะการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่และก็ต่างประเทศทางไกลฉะนั้นดาวการเงินของคุณค่ะจะมาจากต่างประเทศมาจากดาวราหูด้วยดาวราหูคือมาจากตัวคุณเองด้วยมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากจิตวิญญาณคุณด้วยค่ะค่ะและก็เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นถ้าเกิดคุณนะคะทำงานต่างถิ่นต่างเกี่ยวข้องกับต่างชาติก็จะทำให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำค่ะนี่ก็คือเรื่องของการเงินและนอกจากนี้เดือนนี้ค่ะดาวการเงินมีการเคลื่อนย้ายตกอยู่ในกัมมะค่ะนะคะตกอยู่ในกัมมะการงานของคุณด้วยและก็เกี่ยวข้องกับ ดาวกระดุมพระด้วยโยงอะไรกันโยงในเรื่องของงานที่คุณทำค่ะจะมีโอกาสใหม่หลายช่องหลายทางและทำให้คุณได้เงินนะคะหลายเด้งนั่นเองนะเขาเรียกว่าดาวการเงินย้ายได้เงินก้อนใหญ่รับโชคหลายเด้งนะคะหลายก้อนหลายช่องทางนั่นเองนะคะสำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการหรือลงทุนค้าขายมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่เช่นเดียวกันนะคะมาต่อค่ะในส่วนของ คู่ครองความรักความสัมพันธ์กันค่ะนะคะสำหรับคู่ครองความรักสัมพันธ์นะคะปัตตานีตกอยู่ในดาวนะคะมีดาวมฤตยูกับดาวพระเกตุค่ะเป็นดาวกลุ่มอยู่ในภพ ปัตตานีหรือคู่ครองส่งผลใครโสดมีเกณฑ์เจอคู่ครอง ออนไลน์ค่ะเจอคู่ครองออนไลน์เจอคู่ครองเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาค่ะใครที่คบอยู่กับต่างชาตินะคะมีเกณฑ์ย้ายตัวเองหรือไปแต่งงานกันหรือไปอยู่กันที่ต่างประเทศค่ะสำหรับใครที่คบกันอยู่นะคะสำหรับมีคู่ครองอยู่แล้วหรือกำลังคบมีเกณฑ์ที่จะ move ตัวเองหรือย้ายไปอยู่กับคู่ครองหรือคู่ครองย้ายมาอยู่กับคุณได้หมดเลยนะคะนอกจากนี้ใครที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วก็มีเกณฑ์นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ค่ะก็อาจจะนะคะมีการ นะคะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะเกิดขึ้นและเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ดีต่อชีวิตคู่ครองคุณ คุณทั้งสองคนค่ะก็มีเกณฑ์อาจจะได้ย้ายที่อยู่อาศัยใหม่หรือนะคะมีข่าวดีมีลูกก็ได้หมดเลยเพราะดาวพระเกตยังหมายถึงข่าวดีเรื่องลูกด้วยบุตรด้วยบุญกุศลหรือรับทรัพย์รับมรดกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนี่คืออิทธิพลนะคะฉะนั้นบางทีคุณอาจกับแฟนคุณก็อาจจะแบบย้ายไปอยู่ต่างประเทศไปทำธุรกิจนะคะในต่างประเทศกันก็ได้เหมือนกันค่ะนะคะนี่ก็คืออิทธิพลของคู่ครองสำหรับความรักค่ะนะคะทั้งโสดและคนที่มีแฟนอยู่แล้วค่ะนะคะมาดูในส่วนของความรักมีดาวอะไรที่โยกกันอีกนะคะมีดาวที่โยกกันนะคะก็เป็นดาวศุกร์ตกกัมมะฉะนั้นคนที่ มีความรักอยู่แล้วนะคะความรักของคุณเนี่ยมักจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานบางทีคุณทั้งสองก็อาจจะมานะคะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับงานเอามาคุยร่วมกันด้วยนะคะฉะนั้นบางครั้งก็อาจจะมีความกังวลมีความเครียดวิตกกังวลร่วมกันที่จะต้องแก้ไขร่วมกันในเรื่องของงานเรื่องของเงินด้วยกันนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของดาวที่มันไปเกี่ยวข้องกันค่ะนะคะสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วหรือคนที่กำลังคบกันอยู่อาจจะไปเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องเงินเรื่องงานกันได้นะคะ ต่อมาค่ะนะคะในเรื่องของดาวที่เกี่ยวข้องแล้วมีดาวอะไรอีกที่เดินอยู่ดาวจันทร์เจ้ามหาเสน่ห์ค่ะนะคะเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมฉะนั้นหมายความว่าคุณจะมีเสน่ห์นะคะมีผู้อุปถัมภ์เป็นนะคะญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงสังคมค่ะจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อหนุนตัวคุณเองค่ะเพราะมันตกสุภะนะคะเขาเรียกว่าสุภะคือความสำเร็จความ นะคะความบริบูรณ์นะคะจากนะคะผู้ที่นะคะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์นั่นเองฉะนั้นทำอะไรมักจะได้รับการช่วยเหลือจากนะคะเพื่อนฝูงสังคมญาติพี่น้องคุณค่ะนะคะฉะนั้นคุณถิ่นกำเนิดถิ่นฐานเก่าคุณด้วยนะคะเพราะดาวจันทร์ค่ะจะมีการเคลื่อนย้ายอีกนะคะ ในช่วง 24 นะคะพฤศจิกายนค่ะไปตกอยู่ในภพถิ่นกำเนิดที่อยู่อาศัยค่ะส่งผลอะไรส่งผลต่อ ข่าวดีรับมรดกทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ค่ะนะคะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยค่ะนะคะนี่ก็คือดาวที่เกี่ยวข้องที่มีการเดินในช่วงเดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิกค่ะนะคะสำหรับการพยากรณ์ในครั้งนี้ค่ะก็คงจะมุ่งเน้นดาวที่เดินเป็นหลักนะคะเป็นการดูแบบเกณฑ์ทั่วไปนะคะเพื่อน ถ้าเป็นด้านดีๆจุดดีๆก็สามารถไปปรับไปใช้ได้นะคะอาจารย์จะสรุปนะคะจุดดีค่ะนะคะช่วงนี้จะมีโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นช่วงนี้คุณเนี่ยจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่ดีค่ะจะเฉลียวฉลาดเป็นพิเศษเลยทันคนทันยุคทันกระแสค่ะชอบการเรียนรู้ช่วงนี้นะคะและก็จะมีความขยันเป็นพิเศษเลยขยันและประสบความสำเร็จขยันแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงานนะคะและมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะค้าขายนะคะมีเกณฑ์ที่จะขยายงานเรียนรู้งานและก็ โอกาสใหม่ๆนะคะจะเข้ามาด้วยนะคะนี่ก็คือด้านดีๆการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะที่จะเกิดขึ้นนะคะมาดูด้านที่ต้องระวังนะคะด้านที่ต้องระวังการคิดมากการวิตกกังวลอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวค่ะนี่คือด้านที่ต้องระวังนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะพยากรณ์สำหรับชาวราศีพิจิกเพียงเท่านี้นะคะอาจารย์จะปิดท้ายนะคะสำหรับใครสนใจอยากดูโหราศาสตร์เป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อผ่าน LINE มาได้นะคะ สำหรับท่านใดสนใจอยากหารายได้เสริมอยากเป็นนักพยากรณ์เหมือนอาจารย์และชอบการดูดวงนะคะก็นะคะ อาจารย์นะคะก็มีนะคะคอร์สนี้ค่ะซึ่งจะสอนวิธีการทำงานออนไลน์ให้ด้วยค่ะเป็นคอร์สพลัง ไพ่ยิปซีค่ะพลังไพ่ยิปซีนะคะซึ่งจะสอนพิเศษมากสอน3หลักสูตรค่ะสอนนะคะเทคนิคนะคะในการอ่านไพ่การวางไพ่นะคะหลากหลายรูปแบบมากที่เป็นยอดนิยมนะคะก็จะสอนอยู่ในคอร์สนอกจากนี้ค่ะก็จะสอนเทคนิคการจำไพ่เรียนภายใน1เดือนก็สามารถที่จะทำให้คุณค่ะไปสร้างรายได้ไปสร้างอาชีพได้ค่ะจะสอนเทคนิคให้นะคะ2หลักสูตรที่2จะเป็นการสอนวิธีการทำงานออนไลน์ให้กับคุณค่ะในการที่จะจับรายได้หลายๆช่องทางเพราะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลค่ะรายได้เนี่ยมันมากกว่า1ทางเลยนะคะรายได้แรกค่ะดูดวงรายได้ที่2คุณมาทำออนไลน์ค่ะนะคะยุคนี้ค่ะการทำคลิปคุณก็มีรายได้จากคลิปด้วยนั่นก็คือค่าโฆษณาค่ะอาจารย์จะแบ่งปันเทคนิคค่ะที่อาจารย์ทำงานออนไลน์1เดือนคนติดตามและก็สร้างรายได้ได้นะคะหลัก5อย่างน้อยขั้นต่ำให้ คุณสำหรับมือใหม่เลยนะคะก็จะบอก ถึงเทคนิคค่ะอาจารย์เองนะคะประสบการณ์ค่ะตอนที่ทำงานออนไลน์ใหม่ๆเลยนะคะภายใน3เดือนค่ะจับหลัก6ได้เลยค่ะก็จะแบ่งปันเทคนิคค่ะทำไมถึงจับหลัก6ได้นะคะและก็จะสอนค่ะถ้าเกิดคุณอยากจะที่จะจับหลัก6ก็จะสอนเทคนิคให้คุณไปทดลองไปลองใช้ดูค่ะนอกจากนี้ในหลักสูตรที่3ก็จะสอนให้คุณเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นโค้ชไปสอนคนต่อในอาชีพหมอดูและคุณสามารถเอาไปดัดไปแปลงใช้กับอาชีพอื่นๆที่คุณมีความรู้หรือเชี่ยวชาญได้ด้วยนะคะในคอร์สนี้จะสอนให้คุณสร้างคอร์สออนไลน์ค่ะให้คุณเป็นอาจารย์หมอดูสอนคนผ่านคอร์สออนไลน์เช่นเดียวกับอาจารย์เพราะการเป็นครูเป็นโค้ชค่ะมันเป็นรายได้แบบ Passive Income และเป็นยอดนิยมในยุคนี้ค่ะนะคะ AI ค่ะเก็บข้อมูลสถิติค่ะยอดนิยมยุคนี้เลยคือ ครูโค้ชออนไลน์ค่ะในคอร์สนี้จะสอนให้คุณด้วยค่ะเพราะเมื่อคุณดูดวงค่ะคุณสามารถที่จะไปสอนคนได้ด้วยสร้างรายได้นะคะในการเป็นครูต่อค่ะตรงนี้เนี่ยแหละจะทำให้คุณจับหลัก6จนถึงหลัก7ได้ค่ะนี่คือจากประสบการณ์ของอาจารย์จะสอนอยู่ในคอร์สนี้และหลักสูตรที่3สอนนะคะเรื่องพลังจิตกับการอ่านไพ่ยิปซีนะคะเป็นเรื่องของการอ่านพลังงานหรือจิตวิทยากับไพ่ยิปซีค่ะก็จะสอนให้นะ ค่ะสำหรับคอร์สนี้ใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่าน LINE หรืออ่านรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ โดยช่วงนี้ค่ะเป็นราคาพิเศษมากเป็นรุ่นพิเศษนะคะเพราะจะเปิดไลฟ์สดสอนนะคะ18 19จ้ะนะคะเป็นไลฟ์สดนะคะและมีคลิปสอนอีก20คลิปค่ะคุณเข้าไปแล้วคุณสามารถดูคลิปนะคะที่อาจารย์ทำสอนไว้และก็มีคลิปรุ่นก่อนคุณก็สามารถไปดูคลิปรุ่นก่อนได้ด้วยนะคะสำหรับใครสนใจค่ะราคาพิเศษมากเลยช่วงนี้อยู่ที่ 1,999 นะคะซึ่งราคาก็จะมีการปรับขึ้นในนะคะโอกาสต่อไปค่ะนะคะช่วงนี้ยังนะสามารถสมัครที่ราคานี้ได้ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ